ระบบคุ้มครองผู้บริโภคของอาเซียนนั้นเนี่ยเกิดขึ้นตามกฎบัตรอาเซียนนะคะซึ่งกฎบัตรอาเซียนประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ว่าในในกฎบัตรอาเซียนก็มีหลายมาตรา ซึ่งในกฎบัตรอาเซียนในการประชุมของคณะรัฐมนตรี ต่างประเทศของอาเซียนในการประกาศกฎบัตรอาเซียนนั้นเนี่ยก็ได้วางเป้าหมายที่จะทำให้อาเซียนเป็นประชาคมเดียวกันภายในปีหน้านะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตอนนี้ข้อดีของกฎบัตรอาเซียนข้อหนึ่งก็คือว่าได้มีการกำหนดชัดเจน ถึงการให้ความสำคัญกับประชาชนโดยใช้ประชาชนเป็นศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นในเสาหลักด้านเศรษฐกิจนั้นเนี่ยก็มีการจัดตั้งคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคอาเซียนนะคะด้วยการที่ในประชาคมอาเซียนเองที่จะให้เป็นประชาคมเดียวกันนั้นเนี่ยการเคลื่อนของสินค้าและบริการเนี่ยจะเป็นเหมือนประเทศเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็เลยมองเห็นประเด็นของความต่างกันมากของระดับการคุ้มครองผู้บริโภคของประเทศต่างๆในสิบประเทศนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยมีคณะกรรมการนี้ที่จะ เข้ามาดูแล นะคะในเรื่องความปลอดภัย ในเรื่องมาตรฐานสินค้า นะคะของผู้บริโภค คณะกรรมการ คุ้มครองผู้บริโภคอาเซียนนั้นเนี่ยก็ได้ทำเว็บไซต์ของเอ่อประชาคมอาเซียนขึ้นมา ซึ่งในเว็บไซต์นั้นเนี่ยมีข้อดีเรื่องหนึ่งที่ถ้าเราเข้าไปตามดูนั้นเนี่ยเราจะเห็นชัดเขาเริ่มทำกลไก ในการที่จะคุ้มครองผู้บริโภคเฝ้าระวังสินค้าไม่ปลอดภัย เป็นเหมือนที่เตือนภัยอะนะคะว่า เอ่อถ้าประเทศนะฮะระบบเตือนภัยถ้าประเทศไหนนั้นเนี่ย ยกเลิก สินค้าหรือว่าห้ามไม่ให้มีการจำหน่ายสินค้าใดนั้นเนี่ย ประเทศนั้นก็จะประกาศขึ้นในเว็บไซต์นี้เพื่อให้ประเทศอื่นๆได้เห็นแล้วก็ได้รู้ข้อมูลระหว่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าไปดูในเว็บไซต์นั้นเนี่ยประเทศอินโดนีเซียค่อนข้างที่จะ กระตือรือร้นหรือว่าเป็นประเทศที่ทำในเรื่องนี้ได้ดีมากเลย เราจะเห็นว่าเขาได้มีการประกาศสินค้าจากจีนที่ไม่มีฉลากภาษาอินโดนีเซีย เขาก็ไม่ให้ขายในประเทศเขาเป็นต้นนะคะ เพราะว่าเครื่องไฟฟ้านั้นเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มทะลักจากจีนเข้าไปในประเทศต่างๆในอาเซียนค่อนข้างเยอะ เช่นเดียวกับในประเทศไทยเราเราก็พบมากมาย แต่เข้าไปดูในเว็บไซต์นั้นเนี่ย ก็ยังไม่เห็นการเตือนอันนี้หรือว่าการห้ามขายเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ คงจะต้อง ช่วยกันดูแล นั่นคือนั่นคือกลไกที่มีอยู่ในในระดับอาเซียนค่ะ เท่าที่อาจารย์ได้สัมผัสกับ รัฐมนตรีพาณิชย์ที่ดูแลงานคุ้มครองผู้บริโภคของหลายๆประเทศในอาเซียน ไม่ว่าจะอินโดนีเซีย ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์นะคะ เราจะเห็นชัดว่าเวลาเขาพูดถึงเรื่องของเรื่องของสินค้า เขาก็จะคำนึงในมิติของทั้งผู้บริโภค และก็ผู้ประกอบการไม่ได้มุ่ง คือกระทรวงพาณิชย์ไม่ใช่มุ่งเน้นแต่การที่จะทำ รายได้เข้าประเทศ แต่คำนึงถึงคุณภาพของสินค้าที่จะมีอยู่ในตลาด และความปลอดภัย แล้วก็สิทธิ์ของผู้บริโภคในการที่จะคืนสินค้าหรือว่าในการดูแลต่างๆเหล่านี้ แต่ว่าเราจะเห็นข้อจำกัดของ ของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคบ้านเราอะนะคะ ว่าเจ้าหน้าที่ค่อนข้างน้อยมากเลย เท่าที่ได้ข้อมูลมานั้นเนี่ยไม่เกินสองร้อยและดูแลคน หกสิบห้า ล้านคนทั่วประเทศ หกสิบหก ล้านแล้วปัจจุบันเนี่ย เพราะฉะนั้นการดูแลก็ อาจจะ ไม่สามารถที่จะทำงานได้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากนัก เราเองนั้นเนี่ย มีแนวคิดว่าการคุ้มครองผู้บริโภคที่ดีที่สุดก็คือสร้างความเข้มแข็งของผู้บริโภคและให้ผู้บริโภคนั้นเนี่ย รู้จักสิทธิ์ของตัวเอง แล้วก็เรียกร้องสิทธิ์เมื่อถูกละเมิด เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าผู้บริโภคเข้มแข็งรู้จักสิทธิ์ของตัวเอง แล้วก็ไม่ยอมให้ถูกละเมิด การคุ้มครองผู้บริโภคมันก็จะมันก็จะเข้มแข็ง เพราะว่าผู้ประกอบการเองนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องปรับพฤติกรรม เพราะว่าผู้บริโภครู้เท่าทันถูกไหมคะ เพราะว่าสิทธิของผู้บริโภคนั้นเนี่ยชัดเจนว่าเรามีสิทธิทั้งในเรื่องของการได้รับข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วน เรามีสิทธิ์ที่จะใช้สินค้าที่ปลอดภัย เรามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าเสียหาย ถ้าสมมุติว่าเราถูกละเมิด หรือว่า ใช้สินค้าที่ที่มีอันตรายหรือว่าไม่เป็นธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นในสิทธิผู้บริโภคทั้งหลายนั้นเนี่ยเราเองก็ต้องรู้สิทธิ์ของเรา แล้วก็เราต้อง รักษาสิทธิ์นะคะไม่ยอมให้ถูกละเมิดสิทธิ์ค่ะ